Zadana toon ตอน Inkเป็นของฉัน กลับมาแล้วค่ะ ไปเรียนมาเหนื่อยมากเลยล่ะ สงสัยคงจะไม่อยู่กันนะ เฮ้ย เซ็งเลย เอาของไปเก็บก่อนดีกว่า เอ๊ะ อิงอยู่ข้างห้องเหรอ อิง อิง <laughs> ฉันได้ทั้งความรักและความสนุกด้วยสินะ <laughs> เธอน่ะ คงจะรักปีกของเธอมากเลยสินะ ฮะ แซน ทำไมเธอออกมาอยู่ข้างนอกล่ะ แล้วชุดนั้นอะไร แล้วนายชอบไหมล่ะ อืม กลับบ้านกันเถอะ ได้เลย จำเอาไว้นะ อิงน่ะ เป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น <laughs>